จริงหรือมั่ว ชาวเน็ตเดา ปริศนาซุปตาสาวเลิกไฮโซ คือสองคู่นี้ เริ่มต้นปีทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก อย่างเจ๊มอยร้อยแปดก็หย่อนโพสต์ปริศนาคู่รักซุปตาและไฮโซเลิกกัน โดยโพสต์ดังกล่าวนั้นระบุข้อความว่า ทำไมมีแต่คนถามกูว่าซุปตาเลิกกับแฟนไฮโซหรือยัง กลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยหรอ คนเราไม่ได้เข้าดาวด้วยกัน คงไม่ได้เลิกกันหรอกมั้ง ข่าวใหญ่ขนาดนี้รอถามแม่ละกัน ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เดาชื่อของคู่รักคู่นี้กันอย่างมากมาย แถมยังมีการโยงไปที่คู่ของสาวแมทและหนุ่มสงกรานต์ และสาวอ้ำและไฮโซโพกอีกด้วย ซึ่งคอมเมนต์จากชาวเน็ตก็อาทิ ถ้าเขาใหญ่ อาหารมาหลายรอบละ สูอยากกินอีกหรอ อ้ำกับพกหรอ ไปส่องไอจีแป๊บ ส่วนแมทกับสงกรานต์นี่กลิ่นไม่ดีตั้งแต่ที่แมทบอกว่าไม่ได้คุยกันเป็นเดือน กับตอนที่สงกรานต์ไปงานแต่งดาราคนเดียวแล้ว เอาเป็นว่าพวกเราก็อย่าเพิ่งเดากันไปมั่ว รอฟังจากปากของเจ้าตัวเองจะดีกว่านะคะ